เยาวชนทำความเคารพ
ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมอยากจะเป็นผู้เสนอให้ทางภาครัฐ มีการ เข้าไปในโรงเรียนและสนับสนุนให้กับโรงเรียนว่าโรงเรียนครับ โรงเรียนค่ะ ขออนุญาตนะครับที่จะนำนักเรียนนักศึกษาออกไปทำกิจกรรมภายนอกรั้วโรงเรียนครับ เพราะบางครั้งเองทางโรงเรียนไม่ใช่ไม่อนุญาตนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าพบเจอปัญหาการที่ท่านพี่ๆทหารเอง หรือทางหน่วยข้าราชการเองไม่ได้ติดต่อไปล่วงหน้าครับ กลายเป็นว่าการทำงานของครูหรือว่าผอ.ที่โรงเรียนเองก็ค่อนข้างมึนงงว่า เอ๊ะ ทำไมพี่เขามาทำอะไรกันที่นี่วันนี้ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ถ้าเป็นไปได้อยากจะขอเสนอครับ หากมีปัญหาหรือว่ามีต้องการให้นักเรียนทำอะไร ทำกิจกรรมอะไรที่ไหน ช่วยลงเสนอหรือว่าส่งข้อความมาทางที่โรงเรียนก่อนครับ ว่าวันนี้จะแจ้งไปนะครับว่าวันนี้ทางภาครัฐจะเข้าไปดูแลหรือว่าจัดกิจกรรมภายในโรงเรียนครับ และในส่วนของพวกเราสภานักเรียนจังหวัดสงขลาเองขอเสนอครับ เพราะพวกเราเองก็อยากมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมให้ ลุล่วงครับ
เป็นสะพานชี้แนะให้กับ เยาวชนหรือว่า
ในนามของสภานักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามจังหวัดนราธิวาส สำหรับปัญหาด้านการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว นั้นมีหลายปัญหา แต่ที่พวกเรามองเห็นนั้น หนึ่งในนั้นก็คือปัญหายาเสพติดครับผม สมมุติว่าเด็กคนหนึ่งหรือเยาวชนคนหนึ่งในโรงเรียนติดยาเสพติดจะส่งผลต่อระบบการศึกษาไทยนะครับ ส่งผลอย่างไรนั่นก็คือส่งผลให้ระบบการศึกษาไทยนั้นเสื่อมเสีย และในวันนี้ผมก็มีข้อเสนอแนะต่อภาครัฐว่า อยากให้ทางรัฐเนี่ย เพิ่มมาตรการในการจัดการอย่างเข้มงวดครับ ซึ่งเมื่อมาตรการกฎหมายเข้มงวดแล้ว ก็ง่ายที่จะดูแลควบคุมและป้องกันให้เยาวชนเหล่านั้น ไม่ไปยุ่งเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เอกชนสอนศาสนาอิสลามประจำจังหวัด
ปัญหาทางด้านความมั่นใจค่ะ เยาวชนในส่วนมากในชายแดนใต้นะคะจะไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ ได้ เข้าใจถึงระบบ ของภาษาไทยนะคะ ก็คือการ พูดการเขียนเกี่ยวกับภาษาไทยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท้ายนี้นะคะ พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตข้างหน้า พวกเราจะได้เห็นการศึกษาที่มีการพัฒนาในพื้นที่ของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะคะ
ที่พวกเราเนี่ยอยากจะเสนอต่อภาครัฐนะคะก็คืออยากให้ภาครัฐเนี่ยเข้าไปสอดส่องดูแล หรือว่า นำข้อมูลข่าวสารเนี่ยเข้าไปกระจายสู่เด็กและเยาวชน หรือว่าภายในโรงเรียนต่างๆ อย่างทั่วถึงค่ะ
พวกนี้จะเป็นโครงการที่ดี แล้วก็เราก็มีโอกาสโครงการติวคนคนฝันอะไรเยอะแยะหมดครับ แล้วก็น้องๆจะมีโอกาส นะครับ วันนี้ก็คงมาขอคุยสั้นๆนะครับ กล่าวคุยนิดนึงว่าการศึกษานะครับมันสร้างโอกาส การสร้างโอกาสทำให้คนเรามีโอกาสถูกต้องไหมครับนะฮะวันนี้ฟังน้องทั้ง ผู้อะไรครับ ตามตั้งคุยในห้องนู้นมาแล้วก็คณะทำงานแล้ว เก่งมากนะครับแม่ทัพยังพูดสู้ไม่ได้เลยนะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่เด็กใน3จังหวัดต้องมีโอกาสพูดกยาวีที่บ้านในพื้นที่ไม่มี มีโอกาสทีวีต่างๆก็มีเราต้องมีโอกาสแล้วผมว่า นะครับรัฐบาลเน้นนะครับตอนนี้สช.ก็จัดหลักสูตรในตาริกาแล้วรุ่นน้องก็โตแต่รุ่นน้องๆที่เราในตาริกาเริ่มลงไปแล้ว นะครับช่วยกันนะครับ พูดให้สง่านะครับพูดเราคนไทยเนี่ย คนไทยต้องพูดไทยชัดแต่พูดไม่ชัดไม่ได้ตำหนินะครับเพราะโอกาสเราน้อยกว่า นะครับโอกาสเรียนโอกาสการใช้น้อยมาก เศร้าใจเลยครับนั่งฟังเขิน ไม่รู้จะพูดจะเอ่ยคำพูดถูกหรือเปล่าวะ เข้าหัวเราะเยาะเราหรือเปล่าวะนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงมาพูดในฐานะแม่ทัพส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือนะ เหมือนกับเป็นพ่อได้ลูกรุ่นลูกเขาเนี่ยนะครับ การที่ พอทราบเนี่ยตัวแม่ทัพเนี่ยครับมายืนเนี่ยผู้ว่าเนี่ยทุกคนเนี่ย โอกาสมายืนได้ไง การศึกษา จาก ชาวบ้านลูกชาวบ้านธรรมดานะครับ มายืนเป็นแม่ทัพได้ไง เรียนหนังสือครับ สอบเตรียมทหารเลยครับ สอบเตรียมทหารเข้าในร้อย ก็มีโอกาสจบร้อยตรีมีโอกาสเป็นผู้พันผู้การมีโอกาสเป็นแม่ทัพ จากชาวบ้านนะคุณพ่อของ ผมเนี่ยชาวสวน ตัดยาง ใช่ไหมมีโอกาส ไม่ใช่ลูกเจ้าพญาเนี่ยเลย นะเป็นชาวบ้านธรรมดา เพราะนึกถึงมีโอกาสแล้วทราบเลยว่าในกลุ่มน้องๆเนี่ยคนเริ่มสอบใน10อะไรได้แล้ว เริ่มมีโอกาสแล้วนะครับต่อไปก็ มีโอกาสสอบทหารเมื่อสอบพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเป็นร้อยตรีหญิงได้ นายร้อยตำรวจได้เยี่ยมหมดเพราะอะไรการศึกษานะครับสั้นๆแค่นี้นะครับ ก็คงไม่ได้พูดมากก็รู้แล้วว่าคำนั้นมุ่งมั่นได้ ท่านเป็นน้องๆสภาเรียนตัวแทนน้องๆหมดเข้าไปขยายตัวนี้ นะครับ ผมตอนเรียนผมไม่มีโอกาสเลยไม่ทับมีโอกาส อยู่เกาะอ่ะไม่ต้องบอกเกาะไหนเด็กเกาะบ้านนอกอ่ะ เป็นไหนว่าสอบนี้ไม่รู้เลย รู้จะเรียนครูอย่างเดียวเพื่อนข้างบ้านเรียนครูจะเรียนด้วย นั่นก็ไปที่เป็นครูสอนอยู่ไหนละสอบขึ้นเข้ากรุงเทพมาไปเจอเพื่อน อยากเป็นในร้อยอยากห้อยกระบี่อยากเป็นนู่นอยากเป็น ความขวัญไงความฝัน น้องต้องมีความฝันกลุ่มสานฝันฝันให้เป็นจริงนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นก็อยากจะมาพูดส่วนว่า ตัวนี้มีส่วนสำคัญ ตัวสภาเลยไปขยายกับน้อง นะครับรวมทั้งรุ่นพี่ที่เราที่มีหัวใจในการตอบในการคุยสิ่งนี้แม่ทัพคิดว่า ประเสริฐที่สุด จงยึดมั่นความฝันด้วยนะสร้างทำให้ได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอชื่นชม ทุกคนมานั่งฟังทุกชุดนั่งฟังแนวทางการ ของ EC Camp นะครับจากรุ่นที่26แล้ว ผมว่าไปได้สวยมากดีมาก นะครับถ้ามีโอกาสก็จะมาทุกครั้ง นะครับก็คิดว่าวันนี้ สิ่งที่ได้วันนี้ ก็ขอให้น้องทุกคน นำ ในศูนย์ที่เข้าแคมป์ไปกระจายเผยแพร่สร้างความฝันให้เด็กเรา น้องๆเราเพื่อนๆเราในโรงเรียนใน3จังหวัดใน4จังหวัดภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยครับ พังงาดขึ้นได้ แม่ทัพฝากข้อภาษาไทย สำคัญมาก เราคนไทยครับพูดให้ชัดวันนี้มาเก็ตเลยครับมารู้แล้วโอ้มันไม่มั่นใจอ่ะ พูดติดติดขัดขัดก็ไม่กล้าพูด แล้วจะไปสอบได้ไงครับ จะสู้ เด็กกรุงเทพได้ไงนะครับจะเข้าในร้อยตำรวจจะเข้าในเตรียมทหารเข้าได้ไงจะเข้าพยาบาลพระมงกุฎเกล้าพยาบาลพระปิ่นเกล้าทหารเรือเพื่อเป็นเรือตรีหญิงร้อยตรีหญิงได้ ภาษาไทยยังไม่ชัดเลยนะครับซึ่งตอนนี้เราปรับแล้วกองรัฐบาลปรับหลักสูตรในตาลิกาขึ้นมาขอเราช่วยกัน เสริมสร้างตรงนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ แล้วก็ โดยเฉพาะตัวแทนของกลุ่มสานฝันนะครับและโครงการของศูนย์เรียนสุขที่มีโครงการนี้ไปเรื่อย EC รุ่นที่26ก็จะมี27 28ต่อไปเรื่อยนะครับในรุ่น26ขอได้ประสบการณ์จากช่วงอยู่เวลาที่แคมป์เนี่ยนะครับทั้งเศร้าทั้งดีใจทั้งดีทั้งหมดนำไปถ่ายทอดแก่น้องๆแล้วก็ตัวแม่ทัพจะมีส่วนผลักดันได้ก็จะมีส่วนไปช่วยครับกองทัพจะช่วยพวกเราได้อย่างไรบ้าง นะสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับก็วันนี้ก็ได้เวลา โอกาสนะครับก็ขอปิดการอบรม EC Camp รุ่นที่26
ขอเสียงปรบมือให้กับ อีกครั้งนะคะ ภาคที่ 4ค่ะที่ให้เกียรติ
ต่อมาค่ะสภานักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสค่ะ ตามมาด้วยสภานักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีค่ะ ตามมาด้วยสภานักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามประจำจังหวัดยะลาค่ะ และนะคะตามมาด้วยแกนนำโรงเรียนสามัญและแกนนำโรงเรียนเอกชนค่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะท่านค่ะเรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะ
2 3